ย้ายอีกแล้ว เดี๋ยวไปขุดหลุมโทรศัพท์ก่อน <laughs> สวัสดีและกันทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางในยูทูบและก็ทางเพจครับกระผมใจเอกหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้องทักทายแล้วก็รายงานโตคือเก่าครับ อยู่กับรถโคดซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ขีดเก้าครับ control โดยจันแบทครับ แล้วก็เจ้าแท็กซี่ของเรา วันนี้จะไปทำการขุดหลุมนะครับ ขุดหลุมเสาโทรศัพท์ ขอบคุณงานการที่ประสานมานะครับ ขอบคุณพ่อลุงที่หางานให้ตลอดนะครับ <laughs> นิดหน่อยครับว่าได้ค่าน้ำพริกปลาทูครับ ไปเรื่อยๆพี่น้อง สู้กันไปทำกันไป จานแบตครับว่าได้ค่าน้ำมงน้ำมันก็เอาดอกหางเราขึ้นง่ายนะครับ หางเราขึ้นง่าย เป็นหางโค้งครับ มีบันไดสะพานขึ้นอย่างดี ช่วงนี้ก็ใช้งานทั้งรถเกี่ยวทั้งรถแมคโครครับคันนี้เซ็ตไปไหมพี่ยังไงโอเค โอเค เอาเลย เดินทางถึงหน้างานแล้วเรียบร้อย ทำการลงครับ โอ้ สลักยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ฮักได้พุ่นครับ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนสลักใหม่อยู่ ลุยปลาเขาครับ สลักอาจจะล้มหลวมหน่อยนะ มันหักผมยังได้ไปซื้อใหม่ โอ้ เละเหมือนกันโอ้แข็งอยู่แข็งอยู่ เอ้สบายมาก ไปเลย ต้องลุยแล้วปลาเข่าครับพี่น้อง เอายางลุยไปเลย ตัดไปเห็นว่าละ อันนี้จะเป็นเสาโทรศัพท์นะครับสายพานคือดังวะ <laughs> สายพานอาจจะเสียงดังหน่อย ไว้ใจว่าเลยครับหน้าฝน ต้องจิกดูตลอด เริ่มลงมือครับ มาหอดบอพูดพร่ำทำเพลงครับ สองเมตรห้าสิบในความลึก อาจจะเป็นปลาเขานี้หน่อยครับ ดินทรายครับ คล้ายๆสาเลี้ยง เลี้ยงกบ <laughs> แม่นแม่นครับ เป็น มันเป็นทรายเลย เป็นดินทรายครับ ทรายเหลืองๆซะเลยนะ เป็นตะหวาดเสียวดี อืมครับ อันอันนี้เสาห้องห้องยังครับ
ของ เอ เอส ครับ
เอ เอส เนาะ อืม อันนี้ของ เอ เอส นะครับ สองเมตรห้าสิบนะครับความลึกความกว้างก็อยู่ประมาณหกเมตรคูณหกเมตร ขุดในป่าเขาพี่น้องเอาทักทายครับทักทายสบายดีพี่น้อง <laughs> สายๆครับเจอกันเช่นเดิม อยู่ในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ พาพี่น้องเบิ่งจานแบตครับทำการ ขุดหลุม เทเสาเอ้ยเสียเสาครับเสาโทรศัพท์ของ เอ เอส นะครับหรือว่าวันทุกข้อที่พี่น้องเคยใส่กันนั่นแหละ หรือว่าที่กระผมใส่น้ำเพื่อกันนั่นแหละ ทำกันไปสู้กันไปครับ ก็เป็นทรายอยู่แต่ว่าประมาณเมตรหนึ่งมันก็เจอหินนะครับอันนี้เป็นลูกลัง ดูว่าจะมีแม่ลังไหมโอ้น่าจะเป็นก้อนครับ คิดไว้มันหินงามบองามครับ เป็นแม่ลังครับ อืม ก็ ลูกลังผสมแม่ลังครับ อันนี้จะเป็น ขายได้ไหมขายได้ครับ <laughs> ถมที่เนียนดีพี่น้อง สายพานแอร์อาจจะดังๆหน่อย ก็ไม่รู้โอ้พังพังนิดหน่อย ดิน ดินนานี่อมน้ำครับ ลูกรังมีอยู่ประมาณสักยี่สิบยี่สิบเซน ยี่สิบไม่น่าจะเกินยี่สิบสามสิบยี่สิบ หน่อยๆก็จะเป็นดินเหนียวแล้ว
กายนี่บัว
ทำการ
กายนี่บัว
อืม ขอบคุณการประสานงานครับขอบคุณการประสานงานจาก นายหน้าผู้ที่ดูแลเฮาตลอดนะครับเป็นระยะเวลามาเกือบยี่สิบปีครับอยู่นำกันมา โอ้น้ำไหลเลย น้ำนี่ไหล เยอะมาก ตัวนี้เป็นดินเหนียวแล้ว <laughs> โอ้ย เละครับพี่น้อง เละเละเละตุ้มเป๊ะ ดินทรายนี่ก็ เป็นตะพังพี่น้อง น่าจะ น่าจะพังน้ำกันไหล เอา วันนี้บรรยากาศดีครับแดดออกครับ พร้อมพร้อมที่จะเห็นงานครับ บ่ายๆวันนี้น่าจะมีการเกลี่ยทางด้วยนะครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานก่อนไปบ่ทอดครับวันนี้โอ้หลายคิวหลายหม่องครับขอบคุณทีมงานที่ประสานงานครับ หลายๆหม่องที่ ติดต่อกันเข้ามานะครับว่าจะช่วงบ่ายนะครับเจอกันในการเกลี่ยทางนะครับ เกลี่ยถนนคอนกรีต เกรดถนนคอนเอ้ยไม่ใช่เกรดถนนคอนกรีตเกรดถนน เอ่อลูกรังนะครับขึ้น เป็นถนนดินนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกษมนะครับ ขุดไปน้ำน้ำออกไปพร้อมครับ โอ้ไหลว่ามันน้ำประปาแตกพี่น้องเลย เนี่ยออกคักออกแน่ครับ ไม่นานนะน่าจะเต็มแบบนี้ ไหลว่าน้ำประปาเลย <laughs> โอ้ยกระโบดโพ่พี่น้องเลย เสาโทรศัพท์นะครับเขาก็ฝังลงลึกอยู่นะสองเมตรห้าสิบ ฝังลงในดินนะครับอันนี้เขาจะเทคานเทฟุตติ้ง อันนี้ก็เป็น ลูกลังก้อนใหญ่ <laughs> ลูกลังปนแม่ลังครับ ถ้าพูดถึงว่าเอาไปขายได้นะนี่ หินแค่นี้นี่แถวแถวนี้ก็ขายได้อยู่ ในราคารถละสองร้อยหน่อยๆนะครับ พอเรียนอยู่ได้พี่น้อง พอหาอยู่ <laughs> เอาตัดเหลี่ยมให้เพิ่นงามๆเนี่ย ได้บ่ล่ะ ได้มีเหรอ
เอาอีกประมาณ พูดแล้วต้องก็ได้ เขาจับไปเบิ่งไปไปเล่งเบิ่ง เพราะว่าเขาจะย้อนขึ้นแล้วเพราะว่ามันตามเฮียงนะ เดี๋ยวตามแบบอีหลี แต่ว่าเวลานั้นมันสิใส่งานบ่ยก จับต้องตรงนี่
บ่ถึงแล้วแล้วว่ะ
แขนสั่นเนาะ
อืม พี่มาวัดจังพี่จังสั้นๆ
ก็สิสูสีแล้วดีมันหมด
ลงหนีหน่อย เกือบเกือบเกือบได้ละนี่นิดเดียวครับ เป็นทรายครับ ข้างหน้าเป็นทราย ยืนรถก็จะจม เอาว่าดีมีชั้นหินครับ ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วสาหน่อย ไหลเต็มเลย ขอบสาหน่อยเดี๋ยวต้องลงไปวัดครับ เดี๋ยวเอาไปได้แบบ คนดูครับเรียบร้อยอีก <laughs> ต้นประดู เดี๋ยวปลูกไงพี่น้อง ก็มันขวางทางครับ จำใจก็ต้องเอาออกกัน กำลังสิใหญ่เนาะลุง
เอาไว้ใจเพื่อเป็นอย่างที่เรา
<laughs> ว่า เอา เฮ็ดทางนี่ก็เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยในการมาขุดนะครับ ขุดหลุมเสาโทรศัพท์ เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องโชคดีไม่ใช่อำลาพระจากพี่น้องพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้หลายๆครับไปแล้วครับสวัสดีครับ